นายช่วยยก
ได้ค่ะเดี๋ยวตาน้อยยก
ไม่หนักหรอก
อ่า
ทางนึง
โอ้ยเป็นเพื่อนกันแล้ว โอ้ยจริงจังอย่าไปกัดเขา เออเป็น เป็นเพื่อนกันแล้ว
อ่าชิมมา วันนี้มีกระเพาะปลาครับ เดี๋ยวให้ดูครับหม้อใหญ่ๆว้าว สองหม้อเลย สองหม้อใหญ่ๆครับวันนี้
เอาอ้วนอัน
เจอกันโรงทานครับ